กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีระชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ก็ผมใคร่ขออนุญาตท่านประธานเพื่อที่จะอภิปราย ในเรื่องพระราชบัญญัติที่ท่านอดิศรเพียงเกษและคณะ เป็นผู้เสนอในวันนี้ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชมรมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชน ที่ได้มายื่นหนังสือ ที่พรรคเพื่อไทย และเมื่อ2 วันก่อนจากกาฬสินธุ์ก็มายื่นหนังสือ ให้กับผมที่จังหวัดอุดรธานี เพราะฉะนั้นในวันนี้สภาผู้แทนราษฎรของเรากำลังพิจารณาเรื่องนี้เพื่อเป็นการแก้ไขกฎหมายอันเป็นประโยชน์ของพี่น้อง วิทยุชุมชนและจะทำให้พี่น้องผู้จัดรายการวิทยุ ชุมชนสามารถกลับมาประกอบอาชีพของท่านได้อย่างเต็มภาคภูมิใจ และทวงคืนศักดิ์ศรีของพี่น้องกลับคืนมาอีก ท่านประธานที่เคารพครับกับผมขอร่วมอภิปรายเพื่อสนับสนุนพระราชบัญญัตินี้2ประเด็นด้วยกันครับ ประเด็นแรกท่านประธานที่เคารพร่างพระราชบัญญัตินี้แก้ไขเพียง2มาตราเท่านั้น โดยมาตราที่กับผมเห็นว่ามีความสำคัญคือมาตรา3ครับท่านประธาน มาตรา3ก็คือการแก้ไขมาตรา21เพื่อกำหนดให้นักจัดรายการวิทยุชุมชนมีรายได้ ถึงแม้ว่าจะซ้ำกันแต่ผมก็เตรียมมาพูดไม่เหมือนกันหรอกครับแต่คล้ายกันเท่านั้นเองท่านประธานก็ในเมื่อสนับสนุน เพื่อที่จะสนับสนุนพระราชบัญญัตินี้เอาไปให้รัฐบาลดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วและพระราชบัญญัติที่รอฉบับใหญ่ก็อยู่ตรงจุดนั้นแล้ว ฉบับนี้ต้องเข้าไปพิจารณาให้มันเป็นพระราชบัญญัติการเงินครับ ท่านประธานครับมาตรา21เพื่อที่จะกำหนดให้มีรายได้จากการบริจาค แหล่งรายได้อื่นจำเป็นเพียงพอในการบริหารจัดการสถานีโดยไม่แสวงหากำไร เพื่อให้พวกเขาสามารถประกอบกิจการกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์กิจการโทรทัศน์จัดการวิทยุที่เป็นประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของใบอนุญาตที่ถูกต้องนะครับส่วนใหญ่ก็คือสถานีวิทยุชุมชนนั่นแหละครับ ท่านประธานครับ วิทยุชุมชนเนี่ย กับผมมีความคลุกคลีตีโมงกับเขามาในช่วงจังหวะที่ กฎหมายรัฐธรรมนูญปี 2540 ได้ประกาศ และให้ความเป็นอิสระเสรีภาพของพี่น้องประชาชน ทางด้านการสื่อสาร เมื่อปี 47 ผมจำได้ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้มีวิทยุชุมชนเยอะแยะจนถึงปัจจุบันนี้300 กว่าสถานี 3,000 กว่าสถานีวิทยุชุมชนครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับสถานีหลัก สถานีหลักก็เยอะเหมือนกันครับ ตอนมีสถานีวิทยุชุมชนแทบจะไม่มีคนฟังสถานีหลักเลยครับ โดยเฉพาะสถานีหลักที่เป็นของรัฐบาลที่มาจากเผด็จการเขาไม่ฟังครับ เขามาฟังสถานีวิทยุชุมชนของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้น จาก ภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนองค์กรต่างๆวัดวาอารามหรือแม้กระทั่งสมาคมองค์กรต่างๆเขาได้ตั้งสถานีวิทยุชุมชนตอนนั้น ได้มีไม่ได้ออกใบอนุญาตนะทดลองออกอากาศครับ ทดลองออกอากาศตั้งหลายปี การจัดรายการวิทยุชุมชนหรือประกอบกิจการวิทยุชุมชนล้วนมีทุนในการใช้จ่ายครับ ไม่มีใครบ้าในการที่จะไปตั้งนอกจากคนที่พูดมากเท่านั้นหรือมีความชอบเท่านั้นเองในการที่ตั้งสถานีวิทยุโดยเอาเงินของตัวเองไปตั้งครับท่านครับ พอไปตั้งเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำงานเพื่อชุมชน บางคนเจ้าของวิทยุชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้างเป็นอบต.บ้างเป็น อะไรต่างๆบ้างนะครับที่อยู่ในชุมชนของเราหรือเป็นผู้มีอันจะกินในชุมชนแหล่งเหล่านั้น ที่เขาทำขึ้นมา เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆนี้ควรสนับสนุนนะครับ และปัจจุบันโอ้โหมันไปไหนแล้ว เมื่อก่อน Facebook ก็ไม่มี TikTok ก็ไม่มีครับ เดี๋ยวนี้ Facebook วันดีคืนดีก็ดีดขึ้นมาครับเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับยิง ad ดีดขึ้นมาโทรศัพท์ผมเนี่ย โฆษณาครับ แล้วกสทช.ไปทำอะไรเขาได้ล่ะครับ การจัดรายการวิทยุชุมชนก็เช่นเดียวกัน มันต้องมีค่าบำรุงรักษามันต้องมีค่าใช้จ่ายมีการสวัสดิการผู้คุมห้องส่ง นะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นต้นทุนของเขาทั้งนั้นแต่ในขณะเดียวกันครับ ไม่ต้องมีกำไรแล้วก็ออกกฎกติกาให้เขาอยู่ได้พอมีค่าน้ำค่าไฟ นะครับค่าลูกน้องทำความสะอาดวิทยุชุมชนค่าดูแลค่าเสามันผุมันพังก็ให้มีการไปซ่อมแซมก็เท่านั้นเองแหละครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมสงสัยว่า อาชีพนี้มันต้นทุนน่ะมันมีต้นทุนมันมีค่าใช้จ่ายมากมายและกฎหมายควบคุมก็เข้มเกินไปครับท่านประธานครับ ทำไมยังมีพี่น้องหลายคนยังอยากเป็นนักจัดรายการวิทยุหรอครับ ไอ้หมอลำดังๆในภาคอีสานแล้วผมนักร้องดังๆเนี่ยนักมวยดังๆอ่ะ คนภาคอีสานของผมเนี่ย เวลาเข้ากรุงเทพไม่ไปชกมวยก็คือเป็นนักร้องหมอลำดังๆทั้งนั้นครับ ถ้าไม่อาศัยวิทยุชุมชนในพื้นที่ในการเชียร์แล้วมันจะดังได้ยังไงครับพอดังมันก็มีงาน มีคนไปจ้างไปแสดงมันก็มีรายได้ในชุมชนนะครับ และเขาจะไปจ้างอสมทเลยครับเขาจะไปออกช่อง3เลยครับ เป็นไปไม่ได้เขาไม่มีตังค์ที่จะไปออกจ้างเชียร์หรอกครับนอกจากดังแล้วและทุกวันนี้นี่นะครับ Facebook TikTok YouTube ออกมามันดังเลยฮะ เพราะนั้นมันก็ไม่ได้กลุ่มทุกวันนี้มันมีความจำเป็นต้องมีสถานีวิทยุชุมชน เวลาไปดำนาตัดอ้อยเนี่ยฮะ เวลาไปปลูกมันสำปะหลังเนี่ยมันจะต้องมีวิทยุ สถานีวิทยุมีเครื่องวิทยุครับเวลาเราถอนกล้าท่านประธานเคยหลกกล้าไหมครับถอนกล้าเนี่ย มันไม่มีทางหรอกที่จะไปเอาโทรศัพท์ไปทั้งทำงานทั้งอะไรด้วย มันจะต้องฟังเอาวิทยุตั้งไว้บน คันนาครับแล้วก็ฟังไปด้วยเคลิบเคลิ้มไปด้วยร้องเพลงกล่อมไปด้วยครับ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะขอกราบเรียนนะครับว่า ขอให้ ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่มันเป็นข่าวสาร ดีมากกว่าของรัฐอีกครับ ผมอยากจะขอกราบเรียนนะครับว่า พี่น้องประชาชนในชนบทมันไม่เข้าถึงหรอกฮะพวกนั้น นะครับในหน่วยงานของท้องไร่ท้องนาอย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นนี้นะครับอยากจะขอกราบเรียนนะครับในชนบทมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับท่านครับ ท่านประธานครับวิทยุชุมชนมีหน้าที่ในการบริการชุมชนนำโดยชุมชนและเพื่อชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านด้วยการสื่อสารข้อมูลเรียกว่า แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดี ชี้บริการ นะครับ ลักษณะเดียวกันกับอสมนั่นแหละครับ ลักษณะเดียวกันกับองค์กรอื่นๆที่อยู่ในชุมชนนั่นแหละครับ ท่านประธานครับนักจัดรายการวิทยุเป็นอาชีพที่สุจริตมีความเสียสละเรื่องเวลาเป็นการส่วนตัว เพราะการที่พวกเขาพูด ออกสาธารณะ มันมีคนติดใจนะฮะ เวลาพูดดี ปราศัยดีคารมดีอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็จะเปิดฟังครับ นะครับเขาจะเปิดฟังครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้ว่าผู้พูดคือใคร คำนามของเขาคือนั่นคือพวกเขาต้องสร้างความเป็นมืออาชีพ จากมืออาชีพจากบ้านนอกขยับมาสู่วิทยุใหญ่ๆที่เขากำลังจะประมูลได้ทุนเนี่ยฮะ เขาได้ทุนทั้งนั้นนะฮะ300 กว่าเดี๋ยวถ้าไปการประกาศประมูลเนี่ยนะเดี๋ยวก็ มีนายทุนแต่ค่ายนั้นค่ายนี้ครับไปได้ทั้งนั้นแหละ นอกจากนี้ครับท่านประธานครับนักจัดรายการวิทยุชุมชนมีมากมายต้องเสียสละเงินทองส่วนตัว ทั้งที่หน้าที่กระจายข้อมูลข่าวสารผมอยากจะขอกราบเรียนกับท่านนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับการแก้มาตรานี้ เปิดโอกาสให้มีรายได้เข้าสถานีวิทยุชุมชน ประเด็นที่สองนิดเดียวครับนิดเดียวเพราะว่า ตอนสถานการณ์ การเมืองที่มันไม่สงบ เมื่อปี 2553 ตอนนั้นมีการใช้อำนาจแบบเหมาโหลครับท่านประธานครับ เหมาแข่ง จะผิดจะถูกจะพูดจะจาอะไรยังไงก็แล้วแต่ โอ้โห เอาพวกมีสีตั้งแต่50คนยัน500คนถืออาวุธ M16 ปืนกลทุกสิ่งทุกอย่างไล่ขับปิดสถานีวิทยุตามบ้านนอก พอประกาศออกทีวีว่ายึดอำนาจแล้วมันไปเอาไปเลยจนเท่าทุกวันนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเครือข่ายอย่างนี้เนี่ยนะยึดแม้กระทั่งทุกอย่างอุปกรณ์รายการจัดรายการไมโครโฟนแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าสถานีวิทยุครับ ที่ผมพูดแบบนี้ผมต้องการย้อนว่าต่อไปอย่ามีแบบนี้อีกนะครับ ให้โอกาสเขานะครับถ้าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าเขามีปัญหาถ้าเราออกกฎหมายแล้วเนี่ย เขามีปัญหาอยู่ในชุมชนของเขาก็เปิดของเขาให้เขาพออยู่ได้อย่าให้เขาควักทุนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติควบคุมสถานการณ์อะไรต่างๆจับบทปิดบทอยากปิดก็ปิดนะครับข้อเท็จจริงใดๆ ต่างๆเหล่านั้นก็เป็นที่ทราบกันดีไม่อยากจะพูดครับมันเริ่มจะเจ็บคอแล้วครับ ท่านประธานครับ เมื่อปี 2555 กสทช.ก็ลุกแก่อำนาจครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับดำเนินการสั่งปิดสถานีวิทยุชุมชนกว่า70สถานีและยังมีกสทช.ต้องดำเนินการปิดอีก700สถานีอีก เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าสถานีวิทยุชุมชนส่วนใหญ่ถูกปิดเป็นสถานีวิทยุ ที่เป็นข่าวสารอีกฝั่งหนึ่งครับ ท่านจำได้ไหมครับคือฝั่งท่านนายกยิ่งลักษณ์ ชินวัตรซึ่งมาจากระบอบประชาธิปไตยนะครับ สั่งปิดพวกนี้พอยึด57ก็สั่งปิดพวกนี้หมดครับ ก็ไม่รู้ได้ยังไงก็ผมอยู่ตรงนั้นด้วย นะครับชมรมคนรักอุดรนะ ฮะ เพราะฉะนั้นอยากจะขอเรียนท่านประธานนะครับว่าที่ผมต้องยกเหตุการณ์ในอดีตมาพูดในวันนี้เพราะผมไม่มีโอกาสได้พูด นะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้ล่ะพูดที่เกี่ยวข้องสถานีวิทยุชุมชนและมีการเผาสถานีวิทยุชุมชน ที่จังหวัดอุดรธานี ในปี 2552 2551 นะครับ 2551 มีการเผาสถานีวิทยุชุมชนของคุณขวัญชัยไพพนาซึ่งเป็นผู้นำ สถานีวิทยุชุมชนที่อยู่จังหวัดอุดรธานีความเจ็บในตอนนั้นก็ยังคงเหลืออยู่นะครับดังนั้นกับผมขอสนับสนุนหลักการรับหลักการแห่งพระราชบัญญัตินี้ เพื่อทวงคืนสิทธิเสรีภาพให้แก่พี่น้องวิทยุชุมชน ขอขอบคุณท่านประธานครับ